้ายมือ้ายมือนิดน,นึงนะคะเจีนนะ๋ยพึ่งนะเดี๋ยวพึ่ง,ง,ข,นะงข้านะคะพี่คะ้ายม,มือ้ายมือหยอบนิดน่งค่ะพี่คะ้ายมือหยอบนิดนึงค่ะ แม่รับแม่มาข้างครับคุแม่แม่มาข้างแม่อนน้ำมันหน่อยครับผมน้มันขนเข้าแล้วาเลยเบนร์ก่อน่ก่อนแม่หน่อย่ออีหน่อยครับเบนสคุณแม่แม่ก่อนก่อนเบสหน่อยครับเบนส์องเบนสันหน้าแล้วพีบโอเคขอบคุณครับมออกลนะคะไปมืออีคคุณ้อมคุณผู้ชม่อนนะครับเดี๋ยวข้นเข้าน้อาอีกขึ้นเข้า

ยาก็ได้ยืนอยู่ไม่ได้ครับพี่เบนอยู่ครับไม่เห็นหน้ำแน่เลยค่ะไม่ต่ำหน่อยนะคะทุกคนไม่ต่ำหน่อยนะคะพี่กบครับพี่กบกำลังลงไปยามอยู่ครับแต่ว่าผมตอนนี้กำาังเปิดเบนอยู่นะครับกำลังเอาไมจออยู่ไม่โพลุนอีนึงครับตลอด ระยะเวลากว่า6ปีที่ผมยืนยัดที่จะต่อสู้คดีมานอกจากกิสรภาพที่ผมจะต้องสูญเสียไปแล้วมันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสูญเสียไปอันดับแรกคือผมสูญเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการต่อสู้คดีสําหรับคนที่ต่อสู้คดีนะครับมันอยู่ได้ด้วยความหวังเราหวังมาตลอดว่าเราจะได้ประกันตัวเราจะต้องชนะคดีแล้วเราก็ต้องเสียเงินไปกับคนที่ไม่หวังดีเข้ามาหลอกเราในการต่อสู้คดีไปหลาย ประการต่อมาผมต้องเสียทั้งชื่อเสียงเสียความน่าเชื่อถือตั้งแต่ที่มีข่าวมาว่าเราได้เข้าไปวัวพันกับใไรใคร้ายาเสพเิดการที่จะไปคบค้าสมาคมอะไรกับใครก็ทําให้ดูมันขาดความน่าเชื่อถือไม่กล้าที่จะมีการทาธุรกิจร่วมกันกลัวว่าจะมีความเชื่อมโยงไปกับเราด้วยแต่ผมเข้าใจว่าผมไม่อาจสามารถที่จะไปเปลี่ยนใครเปลี่ยนใจใครเหล่านั้นได้แต่อย่างน้อยในวันนี้ สารดีกาได้มีคำพิพากษาให้ผมยกฟ้องในคดีสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติดเขาขอให้เคารพคำตัดสินของศาลด้วยนะครับและประการสุดท้าย<อ>ผมอยากจะถามว่า<อ>มีหน่วยงานไหนหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมาสูญเสียไปไ,ได้ไหม,ส,ามาสิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลา6ปีสิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวมผมไม่เคยได้มีโอกาส ที่จะสอนลูกเดินสอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยานไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำผมเข้าใจดีว่าสิ่งที่ผมสูญเสียไปเนี่ยมันประมูลเป็นมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำและไม่มีใครที่จะสามารถทําให้ผมย้อนเวลากลับไปได้ซึ่งในวันนี้ในส่วนของคดีความก็ขอให้จบสิ้นรงเพียงเท่านี้และผมก็จะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวอย่างอาขอบนุณครั แล้ววันนี้แล้ววันนี้ลูกชายได้มาหลับไหม๋ยวไปเจอที่บ้านครับ๋ยวไปเจอที่บ้านในส่วนของการเรียกเงินทดเชยครับตัวเราเองจะมีการในส่วนนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องปรึกษากับทางทนายดีก่อนนะครับว่าเราสามารถจะทําอะไรได้บ้างมีแนวที่จับ้องครับอันนี้ยังยังไม่สามารถให้ตได้ครับเราเดี๋ยวขอไปปรึกษาดีกว่าแต่รู้สึกไม่ได้้รักความยุติธรรมมาก่อนใช่ไหมคือต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยผมก็ปฏิเสธมาตลอดแต่ว่าในวันนี้ศาลก็ได้มีคดีพิพากษาแล้วว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาพิษ รับแต่ในส่วนที่ทถามมานั้นอย่างผมยังให้คําตอบไม่ได้ครับตอลอดระยะเวลาที่คุณเบน,เยนอ,เอ,อยู่ในเรือนจำนอกจากจะอยู่ในเรือนจำแล้วคุณเบนได้ได้อะไรจากเรือนจำมบ้างมันถ้าถามว่านิยามของการต้องมาปิดคุกอยู่หรืออยู่ในเรือนจำสำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นการสูญเสียทุกสิ่งทันเป็นทีละเพื mm hmm. ่อที่จะต้องมาใช้ชีวิตยอยู่อย่างเวทนานั่นคือนั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้คดใ,ในใจเราก็คือไม่ ที่เรียนไว้ตามข้้นต้นว่าคนที่สู้คดีมันอยู่กับความหวังมันไม่เหมือนคนที่รับสารภาพแล้วเราจะรู้ว่าโทษเราเท่านี้เราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่เราสู้คดีเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่อาจจะต้อง5ปี10ปีทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้หมดแต่เราก็ต้องสู้จนถึงที่สุดคุณพูดถึงลูกชายตอนระยะเวลาที่ผ่านมาเห็นว่าไม่ไม่ให้มาเยี่ยมที่นี่ครับเพราะว่าเราไม่อยากให้เขามาจดจําในภาพที่ไม่ดีเพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่จดจําครับผม สสงงคครรัับบจินหลาากได้ภพอยากใช้เวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารเปลีนมือแม่ครับวางก็เดี๋ยวขอต้องไปปรับตัวส like> ักหน่อยครับยังไม่มีแผนอะไรมื่ออคได้้โทรรรหหาานงับวก็ได้ได้แจ้งไปเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวรอไปเจอกันที่บ้านวางแผนชีวิตใหม่ยังไงบ้างยังไม่มีแผนเลยมันมันเป็นเหมือนว่าเราเราเพิ่งตื่นจากฝันเนี่ยมันเหมือนว่าเราได้ชีวิตใหม่คือ ในวันนี้ต้องขอบคุณศาลที่เขายังมีความยุติธรรมก่อนที่ผมจะไปฟังผมก็ก็คิดว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้มันก็มีแค่สองนานนะั้นคือเราจะได้กลับจะไม่ได้กลับนะแต่เราก็ต้องมีความหวังและสุดท้ายในะวันนี้ก็มาถึงครับเมื่อช่วงเช้าคุณแม่บอกว่า6ปีเนี่ยทุกข์ทรามานมากระวังทีวิตแม่มาเยี่ยมจ้ให้กำลังใจกันยังไงล้วก็ปรับคุกเป็นยังไงบ้างการการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ย,ยเราไม่ได้เหมือนว่าเราติดคุกแค่คนเดียว ญาติเราทั้งหลายทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยเขาก็เหมือนติดไปกับเราด้วยเขาอาจจะทุกข์กับเราด้วยซ้ำเราอยู่ข้างในเราไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไรเขาต้องเดินทางมาเยี่ยมมาซื้อของมาฝากเงินให้เราเราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ไม่สบายเขาก็ทุกข์ใจยิ่งกว่าเราเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาเนี่ยมันไม่เหมือนว่าเราเปูกคนเดียวมันเหมือนติดไปทางครอบครัวครับคุณแม่ขอบคุณแม่ขอบคุณแม่ขอบคุณแม่คุณแม่เดินหน้าได้แน่นวครับคุณแม่ คุณแม่เดินหน้านิดนึงได้ไหมคะคุณแม่เดินหน้าขึ้นมานิดนึงค่ะคุณแม่เดินหน้าขึ้นมาดีนึงแม่ก็ลุ้นเหมือแม่แม่ก็แม่ก็ลุ้นว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะออกจะออกทุกสิ่งเราเตรียมใจไว้หมดแล้วแล้วก็ดีใจ่ที่ได้ได้ยินค่าวตัดสินว่าเราเราดีใจดีใจจนลืม จนวันนี้ก็คือยังไม่ได้ทานข้าวเลยกันเลยมันมันมันได้ปลดล็อกอะมันได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เราต่อสู้มายาวนานชนนนัุ้เ็ตั้งแต่ผมเข้ามารอบเนี้ยสองปีแปดเดือนผมไม่เคยร้องไห้เลยเพราะผมรู้ว่าผมต้องสู้ถึงที่สุดจนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนว่ามันตื้นตันอยู่ข้างในมันต้องมันทนไม่ไหวมันดีใจครับมันคงจะไม่เกินไปหาัผมจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมาตลอดและเป็นวันที่ผมดีใจที่สุดในชีวิต คุณแม่เตรียมเตรียมอาหารเลยไหมคุณเป็นยังเลยค่ะคุณแม่อยากกินอะไรเป็นพิเศษครับเป็ของม่อะไรก็ได้ได้หมดเลยขอแค่ได้มีเวลาได้อยู่ร่วมกับครอบครัวเราเราเหนื่อยมามากพอแล้วจริงๆเป็นได้วางแผนแล้วนะคนหลังจะมีวยังไหบ้างครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องปรับตัวสักพักยังยังไม่ได้แผนอะไรไว้เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าเราจะต้องชนะชวนหรือเปล่าเงี้ยเราก็อยู่ที่ดุลยพินิจของสาลเขาแต่ว่าเราเราก็สู้ทำความสามารถสุดความสามารถเลย แล้วก็ขอบคุณผู้อำนวยการทันทันสถานมาแบบผู้เสกลางครับแล้วก็ผู้อํานวยการส่วนทุกส่วนนะครับที่คอยให้ปรึกษาให้กําลังใจเราในการต่อสู้คดีมาตลอดครับผมขอบคุณสารด้ครับที่ให้ให้ความยุติธรรมคืนกลับมาขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับยบางขลขอคคครับให้รู